สเต็ปไหนก็พริ้วเปิดห้านางเอกซุปตาร์กับสเต็ปแดนซ์ที่ไม่ธรรมดา เข้าวงการมากับการเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย แต่ใครจะรู้ว่าเรานางเอกเหล่านี้นั้น นอกจากจะมีฝีมือทางด้านการแสดงที่เป็นเลิศแล้ว สเต็ปแดนซ์ก็ไม่ธรรมดากันอีกด้วย แต่จะมีใครกันบ้าง เรามารับชมกันเลยค่ะ อันดับ ห้า ยายาอุรัสยา นางเอกสาวซุปตาระดับโลกอย่างเธอคนนี้ แน่นอนอยู่แล้วว่าเรื่องการแสดงไม่มีบกพร่องอย่างแน่นอน รวมไปถึงสเต็ปการเต้นและการร้องที่ไม่ธรรมดาเอามากๆ ยิ่งนานวันก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ จนเธอนั้นได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง และยังได้ออกสเต็ปแดนในเพลงอีกด้วย แถมยังได้โชว์เต้นในงานต่างๆอีกมากมาย บอกได้เลยว่าเรื่องเต้นไว้ใจสาวยายาได้อย่างแน่นอน อันดับ สี่ ไอซ์ปรีชยา นางเอกสาวคนสวยที่แน่นอนอยู่แล้วว่าเธอคนนี้นั้นมีทักษะการเต้นที่ดีเลิศ เพราะเป็นหนึ่งคนที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันเต้นมาแล้ว แถมยังทำได้ดีอย่างมาก และบอกเลยว่าสาวไอซ์นั้นเต้นได้เกือบทุกแนว ทั้งฮิปฮอป popping หรือแม้แต่แนว pole dance ที่ถึงกับไปร่ำเรียนกันเลยทีเดียว แถมยังมาอวดโพสท่ายากๆให้ชมกันอยู่บ่อยๆ งานนี้ใครจะจ้างสาวไอซ์ไปเต้นก็ไม่ต้องรอช้า จ้างร้อยเต้นล้านแน่นอนจ้า อันดับ สาม ทับทิมอัญญริน นางเอกสาวมากความสามารถที่ต้องใช้คำนี้เลยทีเดียวสำหรับสาวทับทิม เพราะเธอคนนี้เก่งไปซะทุกอย่าง ทั้งเรื่องการแสดงรวมไปถึงกีฬาก็คว้ารางวัลมาอย่างมากมาย และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คงจะเป็นเรื่องร้องและเรื่องเต้น เพราะสาวทับทิมนั้นก็เสียงดีแบบสุดๆ แถมสเต็ปแดนก็เข้าขั้นเท้าไฟเลยทีเดียว เคยไปแข่งขันในรายการร้องเพลง และได้โชว์ skill เต้นอย่างมากมาย ที่ใครเห็นก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสาวทับทิมนั้นเก่งระดับนักเต้นมืออาชีพเลยล่ะค่ะ อันดับ สอง เอสเธอร์ สุปีลีลา นางเอกสาวหน้าหวานคนนี้คงจะได้เห็นกันอยู่บ่อยๆจาก TikTok ที่เธอนั้นมักจะออกมาโชว์สเต็ปการเต้นกับน้องสาวอยู่บ่อยๆ จนบางคลิปก็ถูกพูดถึงอย่างมากว่าเธอนั้นมี skill การเต้นที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว จนหลายคนนั้นสงสัยว่าเธอแอบไปเต้นที่ไหนมาหรือไม่ แต่เธอก็ได้ออกมาบอกว่าเธอนั้นฝึกเองทั้งหมด แต่ก็มี plan ที่อยากจะไปเรียนเต้นอย่างจริงจังด้วยเหมือนกันนั่นเอง อันดับหนึ่ง แต้วณฐพร นางเอกสาวเท้าไฟต้องยกให้กับเธอคนนี้ เพราะสเต็ปการแดนของเธอเป็นที่เลื่องลืออย่างมาก โดยเฉพาะแนวป๊อปแดนซ์สไตล์เกาหลี สาวแต้วนั้นชอบแบบสุดๆ ลงคลิปวาดลวดลายพริ้วๆให้ได้ชมกันไม่ขาด cover เพลงฮิตๆยอดนิยม อย่างเพลงของสาวๆแบล็คพิงก์ก็เยอะมากอีกด้วย แถมแต่ละท่าก็เป๊ะแบบสุดๆ จนได้รับตำแหน่งเจ้าแม่ TikTok ไปครอง บอกเลยว่าการเต้นนี้สาวแต้วไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนค่ะ